วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย เพื่อติดตามผลการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ด้านการผลิตและพัฒนาครู และด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆ ที่มุ่งเน้นการบ่มเพาะบัณฑิตให้มีสมรรถนะ พร้อมประกอบอาชีพตามศาสตร์ทั้งอาชีพหลักและอาชีพรองได้ทันที ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดอาชีพทั้งภาครัฐและเอกชน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนอย่างมุ่งเป้าในการปรับกระบวนการจัดการศึกษา มีการใช้กระบวนการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยประสานประโยชน์ร่วมกันระหว่างการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ตัวนักศึกษาให้กลายเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม ในบ่ายวันเดียวกัน องคมนตรีได้พบปะพูดคุยกับผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เพื่อร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ ทั้งด้านการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยกิจกรรมระหว่างเรียน และการพัฒนา Soft Skill แห่งศตวรรษที่ 21 ให้แก่นักศึกษา นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอน และห้องผลิตรายการและสื่อการสอนของคณะครุศาสตร์ ทั้งนี้องคมนตรีได้สอบถามและให้คำแนะนำในการเยี่ยมชมแก่อาจารย์ และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ก่อนเดินทางกลับด้วย